Yeah, come on, come on. I ain't going back, I ain't going back. Splitting five with McDoubles. I ain't going back, I ain't going back. When there was no rush, just rustle. I ain't going back, I ain't going back. When my pride so much left the puddle. I ain't going back, I ain't going back. But I stay tapped into that hustle. I ain't going back.
ไม่มีวันใด มืดมิดสนิท นา สวัสดีครับ วันนี้ก็วันหยุด เนื่องจากได้รับ ภารกิจพิเศษมาจากพ่อ สักครู่หนึ่ง พ่อให้ ไปดูวัวให้หน่อย <laughs> เป็น mission ฉุกเฉิน นะครับผม นี่ก็เดินทาง มาดูวัวที่ไร่นะครับ อย่าใช้คำว่ามาดูเลย มาสังเกตการณ์ ว่าวัวมันจะแหกคอกไหมจะหลุดไหม ขี่รถไปดูกันนะครับ นี่วัวมันก็ อยู่ดีมีสุขครับตอนนี้ ช่วย นี่ฮะ นี่ครับผม ก็อยู่ดีมีสุขกันทุกตัว ตรงนู้นจะเป็น เอาไว้กันวัวนะครับตรงนี้จะเป็นลวด จะเผลอไปโดนนะครับอันนี้เนาะ มันไม่เป็นอันตรายนะครับแต่ว่าโดนไปมันก็สะดุ้งเหมือนกันนะครับ เอาไว้กันวัววิ่งไล่หนีนะครับ ตรงนู้นนะก็จะเป็นที่นอนของพ่อนะเอาไว้นอนกลางวัน ที่ไปดู จะมีเปลผูกอยู่ไกลฮะ ซูมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่ก็จะเป็นวัว นู่นฮะ ถามว่า เคยเลี้ยงไหมบอกเลยว่าฮึ ขอให้มาดูก็มาดูอย่างเดียวจริงๆฮะ นี่ก็จะเป็นวัวที่แบบว่าเอามาเลี้ยงไล่ทุ่งข้างนอก ส่วนตัวที่บ้านก็จะมีแบบ เป็นพ่อพันธุ์อยู่บ้างนะครับ นี่แหละ ขอให้มาดูก็มาดูจริงๆฮะ ก็ดูอย่างเดียว เดี๋ยวก็กลับบ้านละ ทำภารกิจต่อเพราะว่าอาทิตย์ต้องซักผ้า นี่ก็เป็นร่มไม้วัว เอาไว้ ให้วัวหลบร่ม ตรงนู้นก็จะมีสระน้ำหน่อยวัวมันก็จะลงไปกินตรงสระน้ำ เราพาไปดูกันครับสระน้ำวัว นี่วัวนะครับ มันก็จะเล็มกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเวลามันหิวน้ำเนอะเห็นไหมมันจะมีวัวตัวน้อยๆนู่นลงไปกินน้ำอยู่ด้วย นู่นเห็นไหม มันอาจจะไกลนะครับมันจะมีตลิ่งอยู่ ไว้ให้วัวลงนะครับตรงนี้ นู่น เห็นไหม วัวก็จะไปกินน้ำเวลามันหิวมันลงก็จะไปตรงนู้น เราจะไม่เข้าไปใกล้มันนะครับ เดี๋ยวกลัวมันฟิตเอา นี่นะครับ นี่ก็จบ Mission Complete ก็ปล่อยให้วัวมันกินไป นี่มีอุปกรณ์เนาะ เชือก ที่นอนกลางวันพ่อเขา นี่เห็นไหม <laughs> นี่เป็นตัวนู่น อันนู้นจะเป็นตัวดัก เป็นหม้อแบตนะครับก็ตัว ที่ เอาไว้ ปล่อยไฟฟ้าช็อตวัว แต่มันไม่เป็นอันตรายนะครับมันก็แค่ดุ้งดุ้ง นู่น เป็นอีแกแมงกะไซคู่ใจอยู่นู่นนะ ไปแล้วบ๊ายบาย เอาบรรยากาศมาฝากเฉยๆครับตอนนี้ ก็จะเป็นติดภูเขาเนาะ นี่ครับ ชิง ก็จะมาในตรงนี้แดดแรงมาก แกกลับบ้านกันแล้วนะครับ ไปกลับบ้านกัน พอแล้ว ดูให้แล้ว มาดูจริงๆฮะ ขอให้มาดูบัวก็มาดูครับ จบ ได้คอนเทนต์ไปหนึ่งอัน ช่วย กลับบ้าน แล้วเราไปดูทางออกนะทางออกมันจะมีคาเฟ่อยู่ เดี๋ยวพาไปดูกัน นู่นก็จะเป็นคาเฟ่นะครับเป็นร้านกาแฟของแปลงนี้เนาะ แต่ว่าเป็นของคนอื่น <laughs> ไม่ใช่ของเรานะเอามาดูเฉยๆว่าเขาจะเปิดตามฤดูกาลนะครับแต่ว่าร้านกาแฟกับร้านก๋วยเตี๋ยวนะเขาจะเปิดตลอดนะครับตรงนี้เนาะ รสชาติดีนะครับกาแฟกับก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้นะครับร้านกาแฟ นี่ แล้วก็เป็นคาเฟ่ เปิดตลอดนะครับบ๊ายบาย